Human Guide รู้จักใช้ชีวิต รู้จักสิทธิมนุษยชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญณดาสุปิยพันธ์ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Human Guide รายการที่จะทำให้คุณรู้จักใช้ชีวิต รู้จักสิทธิมนุษยชนค่ะคำว่าสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะคะ ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ แต่ว่าสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเกี่ยวข้องกับกฎหมาย และพวกเราอยู่ภายใต้กฎหมาย ดังนั้นสิทธิในกระบวนการยุติธรรม จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ค่ะ เพราะไม่แน่นะคะ วันหนึ่งเราอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีความก็ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักที่มาที่ไปกับเรื่องราวของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมกันก่อนค่ะ ในช่วงรู้จักสิทธิ
ช่วงรู้จักสิทธิ คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดในโลก ต่างก็มีกฎหมายเอาไว้สำหรับการตัดสินเรื่องราวทุกข์ร้อนต่างๆของคนในประเทศนะครับ ก็ว่ากันตั้งแต่เรื่องการจัดการทรัพย์สินภายในครอบครัว การทะเลาะทำร้ายร่างกาย การหย่าร้างกัน ไปจนถึงเรื่องราวใหญ่โตระดับชาตินั่นเลยล่ะครับ และก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในแต่ละประเทศก็จะมีกฎหมายเฉพาะที่กำหนดขึ้นตามความเชื่อและมาตรฐานความยุติธรรมของคนในประเทศนั้นๆแตกต่างกันไปครับยกตัวอย่างเช่นประเทศที่มีเรื่องของชนชั้นวรรณะทางสังคมซึ่งหากมีคดีความระหว่างชนชั้นเกิดขึ้นมันก็มักจะจบลงที่วรรณะที่สูงกว่าจะเป็นผู้ชนะเสมอครับอย่างเช่นอินเดียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีสังคมแบบหลายมาตรฐานครับแต่หากมองกันในด้านมนุษยธรรมแล้วไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในเงื่อนไขการใช้ชีวิตแบบใดก็ตามตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์ผู้มีเลือดเนื้อจิตใจและความรู้สึกเราทุกคนก็ควรมีสิทธิเท่าเทียมกันในทุกประการโดยเฉพาะการได้รับการพิจารณาคดีด้วยความเป็นธรรมอย่างแท้จริงเมื่อเราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมครับอย่างปฏิญญาณสากลว่าด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ระบุเอาไว้ว่าทุกคนมีสิทธิโดยเสมอภาคที่จะได้รับการพิจารณาที่เป็นธรรมและเปิดเผยโดยศาลที่เป็นอิสระและเที่ยงธรรมในการกระทำผิดอาญาใดๆก็ตามครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นทำความรู้จักสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะคะและเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักสิทธินี้กันมากขึ้นวันนี้เรามีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงและเป็นคดีความมาแล้วค่ะส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราไปชมหนังสั้นเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เฮ้ยตีเฮ้ย
เออว่าไง
ไอยาลดไข้ไม่มีแล้วเหรอ
เดี๋ยวมีที่โต๊ะเนี่ยเดินมาดิ
กินกี่เม็ดเนี่ย
2 เม็ดเลย
สองเลยเหรอ แล้วยาแก้ไอมีปะ
เอา
ขอเลยได้ปะ ขี้เกียจไปซื้อใหม่
เออเอาไปดิ
เออ เป็นไงอะ ได้เรื่องปะ
นิดนึงว่ะ นี่มัน18มงกุฎของแท้เลยเนี่ยดูดิ โจทย์เต็มเลยอะ แล้วดูดิคนนี้ นี่มึงเสียค่ากล้องดิจิตอลไป30,000แสบปะ
ว่าพวกนี้ทำเป็นแก๊งแน่ เฮ้ย ตีโน้ตมาพอดีเลยเพื่อนกลับก่อนนะเว้ย
เออ
เฮ้ยไอ้ตีมันไม่มาวะ
เห็นมันยุ่งๆอยู่กับคอมอ่ะ วันนี้สิ่งนั้นสืบเข้ามันมั้ง เมื่อเช้ามันโดนโกงไปนี่
โดนโกงไปเท่าไหร่เนี่ย
13,000อ่ะ
แล้วมันเรื่องอะไรวะ
เห็นมันสั่งของทางเน็ตด้วยเว้ยส่งเงินไปแต่ของไม่มาโถ่เอ้ย
ไม่จริงหรอกมั้งส่งเงินให้หญิงมากกว่าเห็นนั่งทั้งวันเลย จะทำไงเนี่ยแจ้งความยังวะ
เพิ่งไปมาเมื่อบ่ายนี่เองว่ะ
อืม
เออเพิ่งกลับมาเนี่ย
อะไรมันเนี่ย เอ้าเป็นหวัดเหรอ
โอ้ยไม่สบายมาหลายวันแล้ว
เออปิดแอร์ปิดแอร์ดีกว่าปิดแอร์ดีกว่าเปิดกระจกให้
ไม่หายที ดีเหมือนกันเว้ย
เออ
ปิดแอร์ด้วย
อืม
ไม่ไหวแล้วแสบจมูก
แล้วมึงเป็นหวัด2,900ป่ะวะ
เฮ้ยไม่หรอก
เนี่ย
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็กลัวนะเว้ย
มีเรื่องอะไรฟัง วันนี้จะได้ถึงบ้านไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนครับเนี่ย
กลับบ้านครับผม
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับช่วยเปิดไฟ
ครับ
ในรถให้ด้วยนะครับ
เปิดกระจกนะครับ
เดี๋ยว ลงมาหน่อยนะครับแล้วก็จะขอตรวจค้นหน่อยเชิญครับ อ่ะ หันไป มึงผ่านหา
สวัสดีครับครับ เชิญเชิญ ไม่เกิดครับ
โอเคนี่ไม่มี
เชิญตูดครับเอาไม่ใช่เชิญตูดนะ
เฉยๆเลยน้องไง ไม่รีบไป
เกินสร้างอารมณ์
อ่ะโอเค
ผมบอกแล้วว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรพี่ กลับได้ยังครับ
เสียเวลา
นี่หน้าท่าทางเองแปลกๆว่ะ ดูหน้าตามยังไงไม่รู้ว่าลอยๆอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจฉี่สภ.หน่อยแล้วกัน นะ ไป เดี๋ยวขับรถตามคันหน้าหน่อยไป
ครับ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 
น่ารักดีนะ
แล้วสิ
เป็นไงบ้างจ๊ะ น่ารักปะชอบดิเออ
เฮ้ยไอ้น้อง
ครับ
ของเองอ่ะรอด
แน่ไม่โดนหรอก
แต่ของเองอ่ะ ช็อกนะ
เฮ้ยพี่ ผมไม่ได้เล่นยานะครับ ทำไมมันม่วงอ่ะ
ใครๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
เออพี่ ผมกินยาแก้อะไรไปอะครับ
งั้นคนกินยาแก้กันทั้งโลกเนี่ยมันก็สีม่วงกันเนี่ย
พี่ครับเพื่อนผมไม่ได้เล่นยาจริงๆนะครับ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลกันอีกรอบหนึ่งให้หมอยืนยันชัดเจนกันไปเลย จ้า
ครับ
เอาตัวไป
ไปน้องลุก ไป
ฮัลโหลครับขอสายคุณก้องครับ คุณก้องนะครับคือ ผมมีประสบการณ์เดียวกับคุณนะครับคือว่าผมโดนโกง คอมพิวเตอร์ไป20,000กว่า
เอาว่าไงครับแจ้งความเปล่าครับ
ค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างไหม
ที่นี่มีตำรวจหญิงไหมคะ
ไม่มีหรอกครับตำรวจก็มีเท่าที่คุณเห็นเนี่ยแหละ
ไปนั่ง
เอาเร็วสิคุณ มีอะไรก็ว่ามา งานผมมีตั้งเยอะแยะนะต้องทำอ่ะ
หนูโดนข่มขืนมาค่ะ
ไหนเรื่องเป็นไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
หนูขอไปให้การห้องอื่นได้ไหมคะ
อาจารย์เอาตัวน้องไปห้องอื่น ไปน้องเชิญนั่งครับ
เฮ้ย โทรหาแม่ด้วยนะเว้ย
เออกูมา
เชิญครับ
เดี๋ยวพี่
ฮัลโหลครับ ใช่ครับใช่ครับ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับแม่แต่ผลตรวจ เป็นสีม่วงครับแม่ แต่ผมว่า โป้งเขาไม่ได้เสพยาจริงนะแม่
เอายังไงน้อง รับมาซะเถอะนะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
พี่ครับผมไม่เสพจริงพี่ผมกินยาแก้ไอจริงๆครับพี่
คุณตำรวจครับคุยกับแม่เพื่อนผม
สวัสดีครับร้อยตำรวจโททรงยศผู้สายครับ อ๋อใช่ครับ
เออ
ผมต้องขอเก็บตัวน้องเขาไว้ก่อนครับส่วนนางคุณเนี่ยเอาหลักทรัพย์มายื่นประกันในชั้นศาลครับ ครับ ใช่ครับก็มีห้องธรรมดาครับมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนแบบทั่วไปเนี่ย ยังไงเนี่ยคุณก็มาที่สถานีตำรวจเนี่ยแล้วก็เอาหลักทรัพย์มายื่นประกันในชั้นศาลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยคุยกับน้องเขานะครับ ครับครับ
แม่ ผมกินยาแก้ไอไปจริงๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มารับใช่ไหม ครับ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับ แม่ไปนอนเถอะ อ่ะฮะ บายแม่ พี่ครับ ปล่อยผมเถอะผมไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆนะครับ
ปล่อยตัวเนี่ยคงไม่ได้หรอกไอ้น้องแต่ถ้าเองไม่ยอมรับเนี่ย พี่เอาไปตรวจแยกศาลมันจะได้รู้ๆกันไป
ได้พี่ แต่นานหรือเปล่าครับกว่าจะรู้ผล
ก็ไม่เกินเดือนกว่า
โอ้ยพี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับพี่ คือ ผมกินยาแก้ไออ่ะผมไม่เสพยาหน่อยผมกลับแล้วพี่
เอาเฮ้ยน้องเองจะไปไหนเนี่ย เองจะดื้อเนี่ยพี่แต่กุญแจมือจริงด้วย
โหพี่แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆนะครับพี่จะมาจับผมใส่กุญแจมือได้ไง
พี่ก็ทำตามหน้าที่และอีกอย่างเนี่ยผลมันก็ออกจากโรงพยาบาลมันก็ยืนยันอยู่แล้วเนี่ย
ผมกลับแล้วพี่ผมไม่อยู่แล้วพี่ผมกลับแล้วพี่
ไปน้อง
เฮ้ย
ไม่เอานะไม่เอานะ
จ้าเอาตัวไป
โหพี่
ครับ ไปโอ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิด้นะครับ
ย ใจเย็นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เองก็มาประกันตัวแล้ว
โหพี่ ผมกินยาแก้ไอจริงๆอะครับผม
นะเดี๋ยวถ้าไม่นั่นก็อีกเรื่องนึงว่าไป
พี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดโน้ต
ไป
โน้ต โน้ต
เออเดี๋ยวกูจัดการให้กูโทรหาตีก่อน ไม่รับวะ
อ๋อผมแจ้งความแล้วอะครับพอดีมีพี่คนที่ถูกโกงเขาบอกให้แจ้งที่ DSI อะครับ แป๊บนึงครับ อะไรนะฮะ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ สำนักคดี เทคโนโลยีสารสนเทศโอเคครับแล้วมันอยู่ที่ไหนนะครับพี่ ฮะ แจ้งวัฒนะเลยเหรอ โอ้โห แล้วมีใครได้คืนกันบ้างไหมครับพี่
ตัดสายไหมเนี่ย
เหรอฮะ อืม ครับฮะ โทษทีนะครับพี่ถ้าผมจะไปแจ้งที่นู่นเดี๋ยวผมโทรหาพี่แล้วกัน เออพอดีผมมีธุระครับขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ เออว่าไงโน้ต
จากหนังสั้นของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์ไหนคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรม แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันอย่างไร ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันดีกว่าครับ เมื่อได้ชมหนังที่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิทางกระบวนการยุติธรรม พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ
อยากจะให้ทางตำรวจอะค่ะเขามีวิธีที่จะ ตรวจพบสารเสพติดมากกว่านี้อะค่ะ
ถ้าเป็นความรู้สึกผมถ้าผมโดนจริงๆคือยังไงรู้สึกไม่สบายใจตัวเองคือระบบการทำงานราชการตำรวจทำงานก็ล่าช้าต้องใช้เวลาตรวจเป็นเดือน
ในการตรวจฉี่หรือว่าพบไม่พบนั้นเราต้องดูประวัติค้นหาหลักฐานอะไรให้มันแน่นอนชัดเจน
และคุณทราบหรือไม่ครับว่าเหตุการณ์ใดเป็นการละเมิดสิทธิทางกระบวนการยุติธรรมครับ
ก็ข้อที่สองอะค่ะเหมือนที่ว่าผู้หญิงโดนข่มขืนแล้วไปแจ้งแล้วเขาพูดต่อหน้าผู้คนนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าเป็นสิทธิของสตรีโดยเฉพาะเนาะ
ถ้าเป็นตัวเราเองก็คงต้องอายฮะเพราะว่ามันต้องแบบ สอบถามแบบมันต้องที่มิดชิดกับสองคนตำรวจ
ไม่สมควรให้คนอื่นรับรู้อะค่ะ ป้องกันสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
จะต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ มีมนุษยธรรมเรามีคุณธรรมเพิ่มเติมในการปฏิบัติหน้าที่
ได้ฟังความคิดเห็นต่างๆกันไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสิทธิทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจได้ง่ายเลยนะครับ เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายล้วนๆเลย งั้นเอาเป็นว่าเราให้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ มาไขคำตอบกันต่อในรายการ Human Guide ดีกว่าครับ
เอาละค่ะ ได้ฟังความคิดเห็นของบุคคลทั่วไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางรายการ Human Guide ได้รับเกียรติจากคุณสวัยจิตเพียร อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ และประธานสำนักงานคดีปกครองจากสภาทนายความค่ะ สวัสดีค่ะท่านสวัยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ
จากกรณีหนังสั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาโดนตรวจสอบว่าพบปัสสาวะสีม่วง แล้วตำรวจก็ได้จับกุมไปที่สถานีตำรวจเนี่ยนะคะ แบบนี้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิไหมคะ
การละเมิดสิทธิก็หมายความว่าบุคคลที่ถูกละเมิดนั้นไม่ได้ยินยอม
ค่ะ
ไม่ได้ยอมให้กระทำการใด แต่บุคคลอื่นเข้าไปกระทำการที่เขาไม่ยินยอมนั้นก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะครับละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
อืม
ตามที่ดูหนังไปเมื่อสักครู่นี้คงจะไม่ใช่เป็นเรื่อง จริงนะครับคงจะเป็นเรื่องละครเพื่อเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็จำเป็นจะต้องไปทำอย่างนั้นก็เห็นท่าจะต้องมินเมกับ การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
คนหนึ่งเนี่ยค่ะที่เขาตรวจพบว่าปัสสาวะสีม่วงเนี่ยเขาได้ทานยาแก้ไอทานยาแก้หวัดมาแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะโต้แย้งไปได้ในทันทีเลยไหมคะว่าสิ่งที่เขารับประทานไปเนี่ยไม่ใช่ยาเสพติด
ครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเขาปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นว่า เขาไม่สบายเจ้าหน้าที่ตำรวจยังจะยืนยันว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องจับกุมอย่างนี้นะครับการดำเนินคดีอย่างนี้ แปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดสิ่งของในยึดสิ่งของคือปัสสาวะนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ที่จะต้องส่งพิสูจน์เพราะตัวเองไม่มีความเชี่ยวชาญนะจะต้องนำวัตถุสิ่งของซึ่งเป็นพยานหลักฐานว่าไปให้สำนักงานที่เชี่ยวชาญ ตรวจเช่นสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ หรือว่าตามโรงพยาบาลบางแห่งก็ได้ใช่ไหมคะ
หรือโรงพยาบาลตำรวจต้องดำเนินการต่อไป
ค่ะแต่ว่าในหนังเนี่ยค่ะหรือว่าเหตุการณ์จริงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าตรวจพบปัสสาวะสีม่วงแล้วเนี่ยค่ะตอนนั้นก็ต้องมีการถกเถียงกันแล้วล่ะระหว่างตำรวจกับผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้ค่ะตำรวจต้องปฏิบัติอย่างไรและผู้ต้องสงสัยเนี่ยควรที่จะมีสิทธิ์ในการเรียกร้องอะไรในส่วนนี้หรือว่ารอหลักฐานหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ในชั้นนี้นะครับ ตำรวจคงจะ มีหน้าที่เพียงสอบชื่อผู้ที่จะถูกจับเท่านั้นแหละว่ามีที่อยู่อย่างไรที่ไหน
อืมค่ะ
ก็คงจะถึงขนาดควบคุมยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้
จับกุมเข้าห้องขังเลยได้ไหมคะ
โดยหลักแล้วการเข้าไปในห้องขังนั้นคือการจับกุมแล้ว นะการจับกุมเพราะว่าคน
หมายความว่ามีความผิดแล้ว
มีความผิดมิถูกกล่าวหาแล้วแต่ถ้ายังไม่มีกระบวนการที่จะต้องดำเนินการต่อไปอย่างนี้เจ้าหน้าที่ไปทำก็คงจะผิดนะครับ
ค่ะ
หน่วงเหนี่ยวกักขังด้วยซ้ำไปตำรวจก็ถูกฟ้องกันเยอะแยะ
ค่ะแสดงว่าสิทธิของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราถูกจับในวันนั้นแล้วตรวจพบว่าปัสสาวะมีสีม่วงแต่ว่าเราสามารถที่จะยืนยันเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าปัสสาวะของเรานั้นเนี่ยมาจากฤทธิ์ของยาแก้หวัดหรือยาแก้ไอใดๆก็แล้วแต่ตรงนั้นเรา
ครับ
ผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะถูกจับกุมเข้าไปอยู่ในห้องขังได้
ครับ ได้ทันทีนะครับ
ในทันทีแสดงว่าผู้ต้องสงสัยนะคะว่าในปัสสาวะเนี่ยจะมีสารเสพติดเนี่ยก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ไปใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติทั่วไปรอจนกว่าหลักฐานที่แท้จริงจะมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อันนี้ครับถูกต้องนะ
ท่านคะแล้วท่านมองว่าจากการที่ต้องรอการพิสูจน์ความบริสุทธิ์เนี่ยค่ะต้องส่ง
ครับ
หลักฐานหรือว่าปัสสาวะสีม่วงเนี่ยนะคะไปตรวจสอบตามสถาบันต่างๆที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกต้องแบบนี้ค่ะท่านคิดว่าใช้ระยะเวลานานเกินไปไหมคะ
ครับ ครับ กฎหมายเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง พิสูจน์ให้เสร็จเท่านั้นเท่านี้วัน การไป ทราบผลอะไรต่างๆไม่ควรเกิน15วัน
ค่ะ และอย่างในกรณีที่มีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องสงสัยเนี่ยทำได้ไหมคะ
ทำร้ายร่างกายผิดเลยครับไม่สามารถที่จะทำร้ายร่างกายใดๆเขาได้เลยครับในระหว่างการ ควบคุม ในระหว่างการจับกุม เว้นแต่ว่า เป็นการกระทำเพื่อการป้องกันเท่านั้นเอง
เอาละค่ะ ในกรณีแรกนะคะ จากการที่ถูกตรวจพบว่ามีปัสสาวะสีม่วงเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิดนะคะ แล้วก็ปัสสาวะสีม่วงนั้นไม่ได้เกิดจากสารเสพติด เราก็มีสิทธิ์ที่จะรอการพิสูจน์ต่อไปนั่นเองค่ะโดยที่ไม่ถูกจับกุมเข้าสู่ห้องขังณเวลานั้นเลยอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราต้องพึงรู้ไว้เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
เอาละค่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือกรณีในเรื่องของการซื้อขายของทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ถูกโกงค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกโกงกันมากเลย มีการโอนเงินไปก่อนด้วย
ครับ
แบบนี้ควรทำยังไงดีคะ
ก็มีการซื้อขายกันเยอะในลักษณะนี้เดิมทีก็ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์กันธรรมดามานานยาวนาน ในที่สุดก็มีพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นนะครับปี 2544 นี้เองไอ้กฎหมายฉบับนี้เขาให้ดำเนินการได้ถ้าซื้อสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องลงลายมือชื่อและ เป็นหนังสือจึงจะฟ้องร้องดำเนินคดีได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ลายมือชื่อนั้น เป็นลายมือชื่อที่ส่งไปทางอิเล็กทรอนิกส์นี้ก็ได้
อ๋อ
เป็นแฟกซ์
ได้แล้วใช่ไหมคะ
วันเดี๋ยวนี้มีการซื้อขายตามแฟกซ์ตามอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ส่งตามข้อมูลมันมีกฎหมายรองรับในส่วนนี้ก็ถือว่าได้ส่วนการหลอกลวงซื้อแล้วไม่ได้โอนเงินแล้วไม่ได้อันนี้มันก็เป็นข้อหาแล้วฉ้อโกงไปโน่นแล้วครับ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราสั่งซื้อของเนี่ยเราก็จะมีการโอนเงินเข้าไปให้กับบัญชีของผู้รับนะคะหรือบัญชีของแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็มีสลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานของเราเอง
ครับ ครับ
ตรงนี้นี่สำคัญเลยใช่ไหมคะ
อันนี้สำคัญมากครับเก็บไว้เป็นหลักฐานของเราเลยเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานที่ยืนยันว่าเราซื้อขายตามพรบ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับ
ค่ะสมมุติว่าเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครแต่เราสั่งซื้อของจากเชียงรายสมมุติแบบนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อไปเนี่ยแล้วเราไม่ได้ของแบบนี้เราจะต้องทำยังไงจะต้องดำเนินการยังไงอะคะ
ครับ ครับ นี่ก็ถือว่า ความผิดมันเกิดขึ้นกับ ตรงที่เราอยู่นั่นแหละ
กรุงเทพสมมุติว่าเราสั่งซื้อของจากกรุงเทพั
นะกรุงเทพเลยนะครับ ส่งซื้อของกับกรุงเทพเหตุเกิดที่จากกรุงเทพเพราะว่าส่งตัวอย่างมาอยู่ที่กรุงเทพอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเราตรวจสอบพบก็เหตุเกิดอยู่ตรงนี้สน.นี้
สมมุติ ว่าเราสั่งซื้อที่เขตสายไหมเราก็ต้องไปแจ้งความที่
แจ้งความที่สายไหมได้ทันทีนะครับแล้วมันก็จะมีกระบวนการสอบสวนเกี่ยวเนื่องเหตุเกิดอยู่ตรงนี้แต่ไปเกิดอยู่ตรงนู้นเขาก็ส่ง
สน.สายไหมเลย
สืบไปได้นะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่คนโดนโกงอาจจะโอนตังไปประมาณ300 500 1,000
ครับ
บางคนก็บอกว่าเออช่างมันเถอะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
มันน้อยบางทีมันก็โอนไป200 300ถ้าบ่อยก็มากนะครับหลายคน10คนขึ้นไปเขาจะว่าโกงฉ้อโกงประชาชนฉ้อโกงประชาชนก็แจ้งกองปราบเขาทำสามารถดำเนินการได้ทั่วประเทศครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ โอ้โหแบบนี้ก็สบายใจได้นะคะว่าถ้าเกิดว่า
ได้ครับสามารถไปไม่อยากจะไปแจ้งเองนะครับทำเป็นหนังสือก็ได้นะครับส่งไปที่สน.หรือพนักงานสอบสวนหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ ยินดีนะครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณสวัยได้บอกไว้นะคะว่าถ้าหากว่าเราโดนโกงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องในการดำเนินคดีกับผู้ที่มาฉ้อโกงเรา
ครับ ครับ
จะได้เงินหรือไม่ได้เงินเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะตามเงินของเราตรงนั้นกลับคืนมาได้
มันก็อีกเรื่องหนึ่ง ครับ ตามได้ครับ
มาถึงอีกหนึ่งกรณีค่ะก็คือกรณีในเรื่องของผู้หญิงที่โดนข่มขืนนะคะอย่างถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
เราโดนข่มขืนเนี่ยนะคะแล้วเรามาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วโดนสอบถามแบบกรณีว่าข่มขืนยังไงเป็นยังไงตามในหนังแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
เราควรที่จะทำยังไงดีคะ บางทีเราก็ไม่อยากจะพูดนะคะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาสังคมมานานครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคนที่ถูกกระทำเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนี่นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ใน ตัวอย่างนะครับผู้หญิงเขาไปแจ้งความแล้วใครมันจะไปบอกตรงๆก่อนต่อหน้าผู้ชายนะครับมันไม่มี
ใช่ค่ะแล้วอย่างในกรณีนี้ค่ะจะต้องมีการสอบสวนแยกห้องไหมคะ
อันนี้เป็นข้อที่จะต้องปรับปรุงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสตรีเพศพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวเนื่องกับเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ให้เขาสอบสวนเรื่องนี้โดยตรงหรือเป็นผู้สอบสวนร่วมก็ได้นะครับ
ค่ะ ท่านคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเรากำลังถูกละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรมหรือว่าถูกละเมิดสิทธิใดก็แล้วแต่จากใน3กรณีที่เราได้ชมมาในหนังเนี่ยค่ะเราควรจะต้องทำอย่างไรคะ
ครับ เรื่องสิทธิกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับตั้งแต่การจับกุมฟ้องร้องดำเนินคดีขึ้นไปศาลพิพากษาอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งคดีแพ่งคดีอาญา คดีปกครอง ทุกประเภทนะครับก็ควรจะนึกเลยนะครับสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแหละสภาทนายความอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กรม
ค่ะ
สอบสวนคดีพิเศษพวกนี้นึกไว้เลยถ้าเกี่ยวข้องนะครับขอแนะนำให้พี่น้องประชาชนได้รู้สิทธิและหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญ รวมทั้งกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง กำหนดไว้ด้วยครับไปใช้สิทธิ์นะครับ ก่อนที่จะเสียสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ก็ไปใช้สิทธิ์สิ่งเหล่านี้นะครับ
โอ้โหได้รับความรู้ไปเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมคะช่องทางสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการร้องเรียนในเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมหรือว่าสิทธิใดๆก็แล้วแต่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะสามารถที่จะโทรแจ้งมาได้นะคะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะโทร 1377 นั่นเองค่ะ มีเรื่องอะไรเราสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิของเราได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณสวัยจิตเพียรมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาให้ความรู้กับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะได้รับความรู้ในเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมไปแน่น
ลืม
ๆ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้เล็กๆ ในช่วงรอบรู้สิทธิกันค่ะ
ช่วงรอบรู้สิทธิ
Yeah, one time for the people.
ช่วงรอบรู้สิทธิวันนี้นะครับผมขอทำตัวเป็นนักกฎหมายกันสักหน่อยดีกว่าครับเพราะเรายกกฎหมายมาตราที่ 40 มาฝากกันครับซึ่งเราท่านๆก็ย่อมมีสิทธิในกระบวนการยุติธรรมดังนี้ครับอันดับแรกนะครับเรามีสิทธิในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและเสียค่าใช้จ่ายตามควรครับ 2นะครับเรามีสิทธิพื้นฐานในกระบวนการพิจารณานั่นคือต้องได้รับการพิจารณาโดยเปิดเผยได้รับทราบข้อเท็จจริงมีสิทธิในการเสนอข้อเท็จ